สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พูดถึงบรรดาสสและก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามนายจิรพงศ์ทรงวัชราภรณ์สสนนทบุรีนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การบริหารจัดการน้ำของรัฐบาล นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับโดยนายเสกสกลระบุบอกอยากให้พรรคเพื่อไทยมองอย่างรอบด้านและใช้สมองคิดด้วยว่าที่ผ่านมาตั้งแต่นายกประยุทธ์เข้ามาบริหารประเทศนั้นได้แก้ไขปัญหาเรื่องใดไปบ้างผลงานมากมายในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยและรัฐบาลเพื่อไทยในอดีตเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้มากเท่าขนาดนี้เลย เพราะรัฐบาลยุคนี้ไม่มีความคิดมาคดโกงกินเงินภาษีของพี่น้องประชาชนหรือมีความคิดที่จะมาหาเงินทอนจากโครงการอภิมหาโปรเจกต์ทั้งหลายเหมือนในอดีตที่รัฐบาลไทยรักไทยและเพื่อไทยได้สร้างผลงานขี้โกงเอาไว้มากมายจนผู้นำอดีตนายกทั้งสองต้องหอบผ้าหนีคุกหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศจำไม่ได้เชียวหรือ ส่วนปัญหาอุทกภัยถือเป็นเรื่องภัยธรรมชาติซึ่งเมื่อปีห้าสี่สมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ก็เกิดอุทกภัยใหญ่เช่นเดียวกันหากเทียบกันแล้วรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินหกสิบห้าจังหวัดเสียหายหกสิบเก้าล้านไร่แต่ปีหกสี่ครบรอบสิบปีข้อมูลจากจิตด้าพบว่าปีนี้น้ำท่วมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางยี่สิบเอ็ดจังหวัดมีพื้นที่เสียหาย หนึ่งจุดสามสาม ล้านไร่ และปริมาณน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยปีห้าสี่รวมแล้วเนี่ย สองหมื่นสามพันหกร้อยห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหกสี่รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปริมาณน้ำรวมสี่เขื่อนน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ทันทีที่เกิดอุทกภัยนายกและรัฐมนตรีทุกคนได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที พร้อมสั่งการให้ดูแลประชาชนในทุกด้านทั้งเส้นทางการคมนาคมกำชับให้กระทรวงคมนาคมเร่งแก้ไขปัญหาสำรวจเส้นทางการคมนาคมที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยแก้ไขซ่อมแซมฟื้นฟูด้วยความเร็ว เมื่อสถานการณ์อุทกภัยมีความคลี่คลายแล้ว พร้อมกันนี้นายกและรัฐมนตรีกลาโหมได้สั่งการทุกเหล่าทัพกระจายกำลังลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนหมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่น นายพร้อมยุทโธปกรณ์และเครื่องมือช่างจัดสร้าง ที่พักหลบภัยชั่วคราวพร้อมห้องน้ำห้องสุขารถพยาบาลแจกจ่ายอาหารและอื่นๆอีกมากมายขณะเดียวกันติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ผลกระทบจากร่องมรสุมพาดผ่านและผลกระทบจากพายุโซนร้อนไลออนร็อกและคมปาซู โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยเสริมกำลังหมุนเวียนร่วมกับจิตอาสากระจายลงพื้นที่ช่วยประชาชนได้ทั่วถึงส่วนการเยียวยานายกนั้นก็สั่งการให้จังหวัดเร่งสำรวจความเสียหายที่อยู่อาศัยที่ทำกินเพื่อเยียวยาฟื้นฟู ตามระเบียบราชการได้สั่งการเตรียมแผนงานทั้งก่อนพายุจะเข้าและลงเยี่ยมช่วยเหลือประชาชนช่วงน้ำท่วมตลอดสั่งการช่วยเหลือทุกอย่างหลังน้ำท่วมตรงกันตรงกันข้ามในสมัยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไม่เคยคิดเตรียมการแต่กลับปล่อยให้น้ำท่วมจนประเทศไทยนั้นแทบจะจมลงใต้บาดาลเกือบทั้งแผ่นดินประชาชนเดือดร้อนไปทั่วทุกหัวระแหง คุณเสกสกลยังบอกนะครับก่อนที่บรรดาลิ้วล้อพรรคเพื่อไทยทั้งหลายจะออกมากล่าวหาโจมตีนายกและรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐขอให้ย้อนดูตัวเองก่อนว่าที่ผ่านมารัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ได้แก้ไขปัญหาประเทศพัฒนาประเทศหรือบริหารจัดการน้ำอย่างไรบ้างลิ้วล้อเพื่อไทยควรเอาเวลาทำตัวให้เป็นประโยชน์ลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนดีกว่าเอาเวลามาพูดโจมตีคนอื่นเพราะประชาชนจะได้เห็นใจเผื่อจะได้เข้ามาเป็นรัฐบาลอีกครั้งเพราะเป็นฝ่ายค้านมาเกือบแปดปีหัวอกคงใกล้จะระเบิดตายอยู่แล้วจึงออกมาตีโพยตีพายรัฐบาลรายวันกันเป็นฝูงเช่นนี้โดยไม่ย้อนกลับไปดูผลงานของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยปีห้าสี่ถ้าไม่มีข้อมูลไม่ไปศึกษาย้อนหลังแสดงว่าลิ้วล้อเหล่านี้เกิดไม่ทันใช่ไหมตนคิดเอาเองว่าในรัฐบาลสมัยนางยิ่งลักษณ์คงคิดแต่เรื่องอภิมหาโปรเจกต์ในการแก้ไขจัดการน้ำที่จะกู้มา สามจุดห้า แสนล้านและโครงการโคตรอภิมหาโปรเจกต์เงินกู้ สอง ล้าน สอง ล้านล้านว่าจะได้เงินทอนเงินกี่เปอร์เซ็นต์แบ่งกันยังไม่ลงตัวใช่ไหมจึงไม่มีเวลามาวางแผนเตรียมการป้องกันน้ำท่วมช่วยเหลือประชาชนจึงทำให้เกิดน้ำท่วมสูงสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์บรรดาลิ้วล้อโปรดช่วยเอาสมองมาคิดย้อนอดีตทบทวนให้ดีก่อนก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมันช่างน่าอับอายขายขี้หน้าพี่น้องประชาชนและควรจะละอายปากตัวเองก่อนที่จะออกมาด่าทอต่อว่าคนอื่นบ้างนี่เป็นสิ่งที่คุณเสกสกลบอกนะครับ